เธอผ่านอะไรมามาก เธอกำลังเศร้าอยู่ ฉันก็ไม่รู้แล้วว่าจะทำยังไงเหมือนกัน
แม่
ฮะ
ตอนนี้แซมหลับไปแล้วล่ะค่ะ
อ๋อดีละ
นี่แม่ยาย ผมว่าผมคิดอะไรออกแล้ว ผมเกิดไอเดียแล้ว แต่ผมคิดว่ามันอาจจะบ้าไปหน่อย แต่ผมจะขอ เสนอความคิดนี้
เธอคิดอะไรอยู่สิทธา
นี่ฟังนะ จากทุกอย่างที่ฉันเห็นมาเนี่ย ฉันรู้สึกว่ามีคนคนหนึ่ง ที่จะให้ความสุขทุกอย่าง กับแซมได้อย่างแน่นอน คนคนนั้นจะให้ความปลอดภัยความมั่นคง ฉันพูดถึง ยาร์ด คิดว่าไง
ว่าอะไรนะสิ
เขาพูดจากความคิดบ้าๆของตัวเองน่ะสิ
ฮะ
สิทธาจริงๆนะ เธอช่วยฉันไว้มากก็จริง ฉันขอบคุณเธอมากๆ เธอก็รู้ เธอได้รับความเชื่อใจจากเราในเรื่องที่เธอทำ แต่เธอพยายามพูดเรื่องในสิ่งที่ฉันอยากจะตบหน้าเธออีกแล้ว ฟังนะ เธอกลับมาใช้สมองจำวางแผนอีกแล้วเหรอ ฮะ
อะไรนะ ผมใช้สมองจอมวางแผนอย่างนั้นเหรอ จริงๆเลยให้ตายเถอะลำบากมาแทบตายผมได้เสียเปล่าหมดเลย
ทุกคนไม่เข้าใจแต่ฉันมองออกนะ
นี่ โอ้โหเรากลับมาเริ่มใหม่กันอีกแล้วเหรือเนี่ยฮะ นี่แม่ยาย มีสองอย่างนะ อย่างแรกคือ ไม่ว่าผมจะทำยังไงพยายามแค่ไหนแม่ยายก็มองผมเป็นคนไม่ดีไม่เคยมองผมใหม่เลย อย่างที่สอง ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับข้อเสนอนี้เลยนะแม่ยาย ผมขอบอกไว้เลยนะที่ผมแนะนำแบบนี้ก็ผมรู้สึกว่ายาร์ดเป็นคนที่ดูแลแซมได้ดีมาก ทุกคนไม่เห็นที่ยาร์ดคุยกับแซมเหรอไม่เห็นที่ยาร์ดดูแลแซมเหรอเขาพยายามทำให้แซมผ่านเรื่องร้ายในชีวิตของเธอได้อย่างเต็มที่ทุกคนไม่เห็นหรือไง มันเป็นสัญญาณบอกเราว่าเขาเป็นคนดี แซมเนี่ยต้องการคนดีๆอย่างยาร์ดนะในตอนนี้คนดีๆอย่างยาร์ดจะให้ทั้งความสบายความรักความอบอุ่นทุกอย่างที่แซมต้องการเลย ยาร์ดเนี่ยเป็นคนที่ใช่เชื่อผมเถอะนะ เขาเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เขาจัดการดูแลแซมเมร่าอย่างดี ผมทึ่งเขาจริงๆเลย เราตัดสินใจแทนยาร์ดกับแซมเมร่าไม่ได้แน่นอนแต่เราจะลองคุยกับพวกเขาถามพวกเขาว่าพวกเขาต้องการอะไร จนกว่าจะตกลงกันได้แต่เราจะไม่ทำอะไรก่อนลองคุยก่อนคอยดูว่ายาจะยอมหรือเปล่า
ฉันไม่สนใจหรอกนะว่าเขาจะยอมหรือเปล่าเพราะว่าฉันไม่ยอมแน่ๆ แซมเป็นเหมือนลูกสาวของฉัน เธอมีความสำคัญพอๆกับโรชนีและเธอก็อยากจะให้ยัช แต่งงานกับแซมงั้นเหรอเธออยากให้พี่น้องทะเลาะกันหรือไงถ้ายัชปฏิเสธขึ้นมาล่ะ เธอคิดว่าแซมจะรู้สึกยังไงเธอคิดว่าแซม จะรับการโดยปฏิเสธได้อีกครั้งงั้นเหรอฮะคิดว่าแซมจะเจอกับอะไรบ้าง แล้วอีกอย่างนะฉันว่าเธออยากจะกำจัดคู่แข่งของเธอมากกว่า
ว่าไงนะ
ใช่ ตอนนี้เธอกับโรชนียังไม่กลับมาคืนดีกันทุกอย่างมันก็จะจบลงถ้ายัชหลีกทางใช่ไหมล่ะ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอกับโรชนีจะเป็นยังไงบ้างในอีกไม่กี่วัน ถ้าเธอหย่ากับโรชนีขึ้นมาล่ะ ยัชกำลังรอโรชนีอยู่นะ เขาน่ะ ยังรักโรชนีอยู่ ฉันอยากให้โรชนีได้มีความรักกับคนอื่นถ้าเธอหย่ากันเข้าใจไหมว่ายัชเป็นคนดีมาก
จบแล้วนะ งั้นผมพูดต่อนะ ที่ผมเสนออะไรแบบนี้ก็เพราะว่าผมชอบยัดเหมือนกันแต่ว่าแม่ไม่ฟังเลย ผมทำทุกอย่างผมพยายามอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ บอกเลยว่าโลกนี้ไม่มีใครเก่งเรื่องการคิดไปเองเป็นฉากๆได้เก่งเท่าแม่อีกแล้ว แม่ยาย โรชนีกับผมแยกกันเพราะว่าเราอยากจะแยกกันเองแล้วเราก็ตกลงกันแล้วด้วย ถ้าเราอยากจะกลับมาดีกันเราจะคุยกันเองไม่มีใครมาห้ามได้ด้วย แม่ยายไม่ว่าแม่ยายหรือพ่อแม่ผมก็ไม่มีทางกำหนดชะตาของเราได้แน่นอน แล้วก็ญาติก็ไม่มีทางกำหนดชะตาชีวิตของเราได้เหมือนกัน แม่ยายทำไมแม่ยายใจแคบนักเนี่ยประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศอิสระนะแม่ก็เป็นคนสมัยใหม่ลองคิดดีๆสิพยายามเข้าใจหน่อย
ได้ ฉันเห็นด้วยอยู่อย่างหนึ่งว่าความเห็นของเราไม่เคยตรงกันเลย
ดวงผมกับดวงแม่มันไม่สมพงษ์กันยังไงเล่ามันไม่เกี่ยวเลยนะแม่ยาย อ๋อใครจะเข้าถึงโรชนีได้ถ้าไม่ใช่ผมเล่า ใช่ไหมป้า คิดดีๆนะป้า ผมเชื่อจริงๆว่ามันเหมาะกับแซมมากแล้วนะ บาย
แม่คะ ฟังนะ
บอกแม่มาก่อนว่าลูกเป็นอะไร ลูกกลับมาเชื่อใจสิทธาอีกแล้วเหรอ ไม่คิดถึงอนาคตของตัวเองบ้างเลยหรือไงทำไมล่ะ เขาทำอะไรเพื่อเรามามากก็จริงไม่มีใครช่วยเราได้เท่ากับเขาก็จริง แต่ก็ไม่เกี่ยวกันอยู่ดีเขาก็ทำได้แค่นั้นแหละ ลูกอยู่กับเขาจะครบ3 เดือนแล้ว หลังจากนั้น ลูกก็จะหย่ากัน ลูกคิดเหรอว่าเขาจะกล้าขัดคำสั่งครอบครัวเขาเขาไม่ยอมขัดคำสั่งครอบครัวเขาหรอกแม่ของเขาไม่ชอบขี้หน้าลูกด้วยซ้ำไป บอกมาสิว่าลูกจะทำยังไงลูกทำอะไรฮะ บอกมาหน่อย บอกหน่อยได้ไหมลูกรัก ยาสน่ะรักลูกมากลูกก็รู้ เขาคืออนาคตของลูกเขารอลูกอยู่ ลูกเป็นอะไรของลูกไปน่ะฮะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องยานะแม่ สิทธัตกับหนูจะคุยกับเขาเอง แม่เข้าใจหน่อยนะ หนูเป็นห่วงอนาคตของแซมจริงๆแล้วเรื่องของหนูนะ ยาสจะใช้ทั้งชีวิตรอหนูไปวันๆไม่ได้หรอกนะคะ
โรชนีบอกแม่หน่อยว่าลูกเป็นอะไรไปกันแน่ลูกคิดอะไรของลูกอยู่นะฮะ
สิทธัตกับหนูไม่มีทางเลิกกันค่ะแม่ หนูรู้ดี
หมายความว่ายังไง
หนูรักสิทธัต และหนูจะรักตลอดไป
ลูกไปรักกันตั้งแต่ตอนไหน
ยัด ตั้งแต่ที่เธอขอมั่นโรชนีนะมันผ่านมากว่า3 เดือนแล้วนะ เธอจะรอโรชนีไปอีกนานแค่ไหนกันยัด
ผมรู้พี่แต่ว่า
นี่ฟังนะยัดพี่เป็นพี่แก พี่ก็เครียดเหมือนกัน นี่มันอะไรกันอะแกกำลังรออะไรอยู่
เขาไม่ต้องรอไปมากกว่านี้อีกแล้วล่ะค่ะ
โรชนี
เรามาวันนี้เพราะเรามีข้อเสนอการแต่งงาน
โรชนี แล้ว ทำไมสิทธิ์ถึงมาด้วยล่ะ
ยัด ฟังนะ เรามาเพื่อจะขออะไรจากนาย แต่ว่ามันอาจจะแปลกไปหน่อย ติดที่ฉันจะพูดกับนายก็
พูดมาตรงๆ
ยัด นายรู้ดีว่าแซมกำลังต้องเจอกับอะไรบ้างในตอนนี้ ที่จริงแล้วนายเป็นคนเดียวที่อยู่ข้างแซมมาตลอดตอนที่เธอลำบาก นายพยายามจะช่วยแซมมาตลอดเลย นี่ฟังนะยัดหมอคิดว่าตอนนี้แซม ต้องการคู่ชีวิตที่ดีและมันก็จะดีกับเธอมากเลย เธอต้องการผู้ชายดีๆยัส เธอคู่ควรกับชายที่ดี และนายก็คือผู้ชายที่ดีคนนั้น คือฉัน อยากขอให้นาย รับหน้าที่ดูแลชีวิตซาเมล่าได้หรือเปล่า
อะไรนะ นี่จริงเหรอนี่พูดจริงเหรอนายรู้ไหมว่าพูดอะไรออกมา โรชนีเธอพาชายคนนี้มาที่บ้านฉันเพื่อให้เอาข้อเสนอมาให้ฉันแต่งงานกับแซมงั้นเหรอ พวกเธอบ้าไปแล้วหรือไง โรชนีเธอเป็นคนมีเหตุผลนะเธอเป็นเพื่อนรักฉันนี่มันอะไรกัน พวกเธอพูดอะไรกัน
พวกเธอมองว่าเราเป็นอะไร เพราะน้องชายฉันรักเธอไม่ได้หมายความว่าเขาจะยอมฟังเธอทุกอย่างหรอกนะ
โรชนีฉันรู้ว่าเธอไม่อยากแต่งงานกับฉันแต่พูดออกมาตรงๆก็ได้นี่ทำไมต้องทำอะไรแบบนี้ด้วย
เธออาจจะพูดถูกนะยาช ไม่แน่ ฉันอาจจะทำแบบนี้ก็เพราะว่าเธอ ดีกับฉันมากเหมือนกับคนที่รักกันนะ ฉันเลยมาที่นี่เพราะเห็นความดีของเธอ จะขอเธอให้พี่สาวฉันไม่ใช่ฉันเอง
แต่ว่าโรชนี เธอน่ะ
ยัส ฟังนะว่าฉันไม่มีสิทธิ์จะขอนายเพราะว่าฉันรู้จักนายได้ไม่นานเลยแต่ว่าจากทุกอย่างที่ฉันเห็น ฉันมั่นใจอย่างหนึ่ง ว่านายเป็นผู้ชายที่ดีกว่าฉัน ถือว่าฉันขอกันแล้วกันนะยัส
ขอละยาช ดูแลสเมราด้วยนะแต่งงานกับเธอ
ฉันขอละยัส
สิทธิ์โรชนี ฉันไม่มีคำตอบขอโทษที ขอโทษทีนะ
ไปซะ ย่าจะยอมรับหนูได้ยังไงล่ะคะ เขาไม่มีเหตุผลที่จะต้องแต่งงานกับหนูนะคะแม่ แล้วถ้าหนูแต่งงานกับเขา เขาจะรักหนูเหรอ เขารักโรชินีนี่นะเขารอโรชินีมาตลอดเลย หนูยอมรับนะคะแม่ ทำใจแล้วว่าชีวิตหนูจะไม่มีความมั่นคงหรือความรัก แม่ก็ควรจะยอมรับได้แล้วล่ะค่ะ
โทษแซม มันไม่ใช่แบบนั้นนะ ฟังนะป้าเห็นด้วยว่าการที่จะให้หลานแต่งงานกับยัชมันฟังดูแปลกๆ แต่หลานหมายความว่ายังไงที่หลานบอกว่าชีวิตหลานไม่คู่ควรกับความรัก สมัยร่าหลานเป็นผู้หญิงที่ฉลาดแล้วก็สวยมาก หลานจะได้เจอคนที่รักหลานมากๆแน่นอน หลานคู่ควรกับอะไรที่ดีมากกว่านี้ อย่าคิดแบบนั้นเลย
ป้าครับ
หวังว่าแม่ยายจะเข้าใจที่เราเสนอไปนะ ให้เขาเข้าใจเจตนาของเรา เราต้องการให้แซมมีความสุขเท่านั้น และฉันมั่นใจว่าแม่ยายจะต้องเข้าใจ เธอจะต้องพยายามคิดและจะรู้ว่าแซมนั้นเหมาะกับยัดมากแค่ไหน
สิทธาแม่น่ะไม่เห็นด้วยกับเรานะ ก็เพราะว่าเธอเป็นแม่ฉัน เธอเป็นห่วงฉันนะ เธอห่วงว่าฉันจะตัวคนเดียวหลังจากที่หย่า ฉันจะไปที่ไหน อนาคตของฉันจะเป็นยังไง แต่ฉันเข้าใจนะ เพราะอีกไม่กี่วันก็จะครบ3 เดือน
แล้วทำไมเล่าทำไมต้องพูดถึงเรื่องนั้นด้วย เรื่องหย่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย แต่ว่าเราต้องทำอะไรหน่อยแล้วเราต้องหาทางออกได้
เราจะต้องหาทางออกได้อย่างแน่นอน
โทรศัพท์หาคนสำคัญที่ช่วยเราได้ดีกว่า
สีหน้าของเธอบอกฉันทุกอย่างแล้วนะสิทธา เธอรักฉันแต่เธอไม่กล้าพูดออกมา แต่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะทำให้เธอพูดออกมาให้ได้เลย ฮัลโหล อะไรนะ ค่ะค่ะกำลังไปค่ะโอเคบาย สิทธา
โรชนี
กฤติกา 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 โอ้พระเจ้า นี่ทำอะไรนะ นี่ปล่อยนะปล่อยนะลูกโอ้พระเจ้าจริงๆเลยนี่ นี่บ้าไปแล้วเหรอ นี่ทำอะไรนะ เดี๋ยวจะเอาที่ทำแผลมาให้
ไม่ หนูทนเจ็บได้หนูทนได้ชีวิตหนูจะเหลืออะไรอีก สามีหนูเพิ่งตายไม่กี่วันมานี้เอง แล้วลูกชายแม่ล่ะเขาพยายามให้สมัยราแต่งงานกับเพื่อนสนิทของเมียเขาอะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะกฤติกา
เขาไม่แคร์เลยแม่ ถ้าครอบครัวเขาไฟคลอกตาย เขาก็ยังเห็นโรชนีดีกว่าพวกเราอยู่ดี
ว่ายังไงนะ
โอเคแม่ ให้สิทธาเขาทำในสิ่งที่เขาต้องการไป
นี่
หนูก็จะทำตามใจตัวเองเหมือนกัน หนูไม่พึ่งพาใครหรอกแม่
นี่บ้าไปแล้วเหรอกฤติกา ลูกบ้าไปแล้วเหรอนี่ทำอะไรนะ ขอละ อย่าทำอะไรแบบนั้นเลยนะลูกนะ แม่อยู่ไม่ได้หรอกนะลูก แม่เสียลูกไปตั้งแต่เด็ก แม่ไม่อยากจะเสียลูกไปอีก บอกแม่มา แม่จะต้องทำยังไงลูกถึงจะมีความสุขแม่พร้อมที่จะทำทุกอย่างที่ลูกบอกนะ บอกมาว่าแม่ต้องทำยังไงบ้าง
มีอย่างหนึ่งที่แม่ทำได้ ยาชป้าไม่อยากกดดันเธอนะเธอก็รู้แต่ว่า
แน่นอนครับป้า ผมไม่ได้ตัดสินใจแบบนี้เพราะว่ากดดัน มันไม่ใช่เพราะว่าผมสงสารแซมเหมือนกัน ผมอยากจะแต่งงานกับแซมอย่างเต็มใจ ถ้า ป้าอนุญาต
มันเป็นข่าวดีมากๆเลยยาก็ตกลงแล้ว ชีวิตลูกสาวของฉันจะดีขึ้นมากแน่ๆเลย
ซาเมราฉันรู้ว่าเธออาจจะสงสัยว่าทำไมฉันถึงมาที่นี่ แต่ความจริงก็คือ ฉันน่ะ รักน้องสาวของเธอมาก แต่ฉันหลอกตัวเองไม่ได้ว่าฉันรักโรชนีข้างเดียว โรชนีมองฉัน ว่าฉันเป็นแค่เพื่อนรักของเธอ ต่อให้ฉันได้แต่งงานกับโรชนี ยังไงมันก็ไม่มีทางเป็นไปได้สวยหรอกนะ เราทั้งสองคนจะไม่มีความสุข เพราะว่าเราเป็นได้แค่เพื่อนกัน และฉัน อยากจะให้มันเป็นแบบนั้นตลอดไป ฉันไม่อยากจะ เสียมิตรภาพที่ดีไป เธอก็คือเพื่อนฉันคนหนึ่ง ฉันอยากจะให้มิตรภาพของเรา มันพัฒนาไปมากกว่านั้น ถ้าเธอเห็นด้วยกับฉัน ฉันไม่ได้มาเพราะสงสาร คนที่น่าสงสารก็คือ คนที่มองว่าเธอไม่มีทางเลือก ฉันนับถือเธอมาก ฉันคิดว่า มันถึงเวลาแล้ว แซม เธอจะแต่งงานกับฉันไหม
แน่นอนฉันเต็มใจ ฉันจะเอาขนมมาฉลองนะ
มีความสุขไหมครับป้า
แน่นอนป้ามีความสุขกับพวกเธอขอให้โชคดีนะ
เอานี่ไปลูกกินขนมหน่อยนะ
ขอบคุณ
นี่ลูก ลูกก็กินด้วยเนาะ ดูแลลูกสาวแม่ด้วยนะ
ทั้งสองคนเนี่ยดูดีมากเลยดีมากจริงๆเป็นคู่ที่เหมาะกันมากๆเลย
ขอบคุณนะ
หวังว่าทั้งสองคนจะมีความสุขตลอดไปนะ ขอให้มีความสุขมากๆ
ขอบคุณจริงๆนะ
ขอให้โชคดีนะยินดีด้วย